ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับน้ำฝนนะคะ ที่ช่อง YouTube นางพญาปลวกค่ะ คุณผู้ชมบอกว่านี่มันใช่หรือเปล่าวะ คือมันมาแปลกๆ ถูกช่องแล้วค่ะ ช่อง YouTube นางพญาปลวกนะคะ อันนี้นะคะมันก็เป็นมาร์กหน้านะคะ ก็มาร์กไว้จนได้แก่เวลานะคะ แผ่นมันแห้งแล้วล่ะ ก็โอเคลอกได้ ตาดอน อ่าแกะมาสก์ออกแล้วนะคะ ก็ได้หนังหน้าที่แบบว่าดูกระจ่างใสออร่าดูผิวแบบ boost ขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเมาส์กันว่าใช้ของอะไรยังไงนะ โอเค วันนี้มีเรื่องที่จะต้องแจ้งเพื่อทราบนะคะ ก่อนที่จะไปแต่งหน้ามีหนึ่งนี่เลยนะคะ หูแมวอันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบ เมียวซื้อที่ไหนคะ อันนี้ก็ได้มาจาก Etude House สยามนะคะ ก็ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มั้งนะ หรือ สองร้อย ต้นๆนี่แหละ เออจำไม่ได้ เรื่องต่อมาคือขนตานะคะ อันนี้ไปต่อขนตามาที่ Claire by เอส แอล ซี นะคะ ซึ่งอันนี้มันก็ผ่านมาแบบเกือบจะเดือนแล้วมั้ง เออ มันก็เริ่มแบบหลอมแหลมไปบ้างอะไรเงี้ย หลุดๆไปบ้างตามสภาพนะ หรืออะไรอีก วันนี้เออเป็นสิวนะคะ <laughs> จะเป็นตรงนี้มันได้ทำการระเบิดตัวเองบูมไปเมื่อคืนนะ มันระเบิดเองนะไม่ได้ไปบีบ เออใครเป็นสิวที่ปากนี่มันแปลกนะ หน้ามันจะดูแบบ ดูแบบ อะไรติดอะไรเงี้ย เออเนี่ยแหละมันติดอยู่ตรงนี้ ก็จะมีรอยตามใต้คางอะไรเงี้ย เออเพราะว่าแบบเป็นสิวประจำเดือนอะไรเงี้ย เป็นเป็นหายหายอะไรเงี้ย พวกแบบสกินแคร์ว่าใช้อะไรบ้างก็ตามที่รีวิวไปเลย โอเคเมาส์มอยนอนแล้วนะคะ ไปแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย โอเค ขั้นแรกของวันนี้นะคะ คิ้วมันยาวนิดนึง เดี๋ยวก็กันขนคิ้วหน่อย จัดระเบียบอย่างเงี้ยให้มันแบบเรียบร้อยไม่ดูรก สำรวจบนใบหน้ารู้สึกว่าตาไม่เท่ากันนะคะ ก็ต้องทำการซ่อมนิดนึงให้มันดูแบบเออไม่งงนะ ใช้เป็นบอกต่อนะคะ เป็นสติกเกอร์ติดตาสองชั้นไซส์ M นะคะ ก็ เล็งก่อนนะ เล็งดีๆก่อนนะ เออ ก็ใครที่มีปัญหาแบบตื่นเช้ามาตาไม่เท่ากันอะไรเงี้ย เออ ก็ลองใช้สติกเกอร์นะคะ ต่อมางานบำรุงผิวนะคะ วันนี้มีของใหม่มาแนะนำจากเกาหลีดีงามมากนี่เลยตาดาน Bare That Face Hydro Boost Brightening Essence นะคะ ก็มาในรูปแบบครีมกระปุกสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นเนื้อ Essence บางเบา เดี๋ยวทาให้ดู เนื้อเขาก็จะแบบเป็นสีขาวประมาณนี้นะ เป็นเจลเจลเหมือนแบบมีน้ำอยู่ข้างใน มีสารสกัดจากสเต็มเซลล์โสมเกาหลีนะคะ แล้วก็ช่วยเติมออกซิเจนให้กับผิวนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื้น boost ผิวให้กระจ่างสดใส แล้วก็มีความอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นไหมอิ่มน้ำไหม มันจะดูแบบฉ่ำๆเปียกๆนะ เนื้อบางเบามาก ช่วยลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็กระชับรูขุมขน ปรับสภาพผิวให้กระจ่างใส แล้วก็ดูอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เย็นสบายหน้า ชอบนางมากเพราะว่านางเกลี่ยง่ายแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบ fresh อะพอแต่งหน้าเข้าไปมันเหมือนแบบมันมันเข้ากันดีอะเครื่องสำอางมันทำให้แบบเออเครื่องสำอางติดทนแล้วก็ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบตาคอด้วย fresh กันไปคอยันหน้าเลย สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ แต่กลางวันก็ทาครีมกันแดดตามสักหน่อยนึงเพราะว่าอันนี้ไม่มีส่วนผสมของครีมกันแดดอ้อแล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วย แล้วก็เมื่อต้นคลิปก็ใช้มาร์คของยี่ห้อนี้แหละ bare that face Ultimate Collagen Boosting Mask นะคะ อันนี้แบบไว้ฟื้นฟูผิวนะ เออ ก็มาร์คไว้สัก สิบห้านาที ยี่สิบ นาทีก่อนแต่งหน้า ช่วยซ่อมแซมผิวให้ดูดีขึ้นได้นะคะ ใครสนใจก็ดูเพิ่มเติมได้ใน Facebook bare that face นะคะ อันนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เผื่อใครแบบอยากรู้สำหรับวันนี้นะคะก็จะแต่งหน้าต้อนรับหน้าฝน มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ วันนี้ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ The Face Shop กลบรอยสิวนิดนึงหน้าตาน่ารักนะคะ ก็จะมีด้านที่เป็นเหมือนแบบลิปสติกกับด้านที่แบบเป็นจิ้มจุ่ม ก็จะเอาด้านที่เป็นลิปสติกนะคะ มาแต้มปิดรอยสิวหน่อย ก็มีรอยตรงนี้ อืมหายไปแล้ว เหมือนปากกาลบคำผิดเนาะ ผิดตรงที่มันขึ้นมาทำไมเนี่ย ใครเป็นสิวก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าได้ซีมันก็เป็นๆหายๆกันไปเนาะ หมดเวลาหมดวาระของมัน หมายถึงวันที่เราแก่ มันก็คงเลิกขึ้นเองอะอันนี้ก็เอาด้านที่เป็นจิ้มจุ่มนะคะ มาทาพวกแบบปกปิดรอยใต้ตาอะไรอย่างงี้นิดนึง ใช้นิ้วค่อยๆแทบๆไป แต่ถ้าใครแบบไม่มีปัญหาเรื่องใต้ตาก็ไม่ต้องทานะ ข้ามไปเลย โอเค แล้วก็มาต่อกันที่งานแก้มเลยละกัน วันนี้จะใช้ cushion นะคะของ The Face Shop หน้าตา packaging น่ารักมากนะคะ อันนี้เป็นเอ่อ Hydro Cushion Blush เบอร์หนึ่งนะคะ สี pink สวยใสๆ แต่งเหมือนไม่แต่ง มันจะสีชมพูอ่อนๆเบาๆนะ ไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ เสร็จแล้วงานแก้มมีความอมชมพูแบบ <laughs> ชมพูมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้แบบอาจจะเหลืองนิดนึงเพราะว่าเป็นสีผิวคนขาวเหลืองนะ มันก็แบบนี้แหละ เออดูแบบน่าดูสุขภาพดีเนาะไม่ต้องทำอะไรละมั้ง <laughs> โอเค ก็มาต่อกันที่งานแป้งนะคะตาดานแป้งผสมรองพื้น Demonte ยู วี Powder Cake Collagen อันนี้เป็นสีเบอร์สามนะคะ สี Honey มาในรูปแบบ packaging แบบสีทองฮารุฮารานะคะ แล้วก็เงาด้วย ตัวนี้มาใหม่นะคะ ก็ส่วนผสมเขาจะแบบนำเข้าจากฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีคอลลาเจนผสมด้วยนะคะ อันนี้เลือกสีเบอร์สามมานะคะ เพราะว่าเป็นคนผิวขาวเหลืองนะ เออ ก็จะประมาณนี้ มันอาจจะแบบดูเข้มกว่าสีจริงนิดนึง แต่แบบเฮ้ยมันเก๋ตรงที่ว่าพอทาไปอ่ะหน้ามันจะแบบผ่องเองอ่ะ มันจะปรับให้ผิวแบบผ่องอ่ะ โอเคมาทากันเลยดีกว่า ก็เนื้อเขาจะแบบบางเบานะคะ ความรู้สึกที่ตอนมาแปะหน้าแล้วมันจะรู้สึกแบบเหมือนเนื้อกำมะหยี่แปะง่าย ใครตาม ไอ จี อยู่จะเห็นวันหนึ่งที่ไปตลาดนัดรัชดา หน้าผ่องเด้งมากแก คือแบบอุ้ยมันสีสวยอะคือขนาดแบบตลาดนัดเนาะมันก็จะแบบอากาศร้อนๆเหงื่อๆหน่อย เดินยันจะแบบเที่ยงคืนปรากฏว่าจะกลับบ้านแล้วหน้าก็ยังแบบผ่องเด้งอยู่เลยค่ะ ในแง่ของแบบปิดริ้วรอยนี่ปิดได้ดีเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบรอยเบากว่าฝนหน่อยเงี้ย คือไม่ต้องทารองพื้นเลยทาตัวนี้ไปได้เลยนะคะ นี่คือข้างที่ทา นี่คือข้างไม่ทานะคะ ไม่มีซิลิโคนแล้วก็ไม่อุดตันรูขุมขนนะคะ เลือกเบอร์นี้เพราะว่าชื่อสี honey อยากแบบหวานแบบ honey อะไรเงี้ย ผิวแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งอะไรเงี้ยก็เลือกมา ซึ่งมันก็โอเคนะ แบบไม่ไม่ผิดหวังอะคืออย่างที่เห็นเนี่ยใช้แล้วเป็นแบบนี้บางคนก็อาจจะถามว่าแล้วสีมันบางขนาดนี้ทาไปไม่เห็นอะไรจะทาทำไม คือมันเป็นอารมณ์แบบเราทำพื้นผิวของเราเสมือนว่าเราสุขภาพดีมาจากข้างใน อันนี้เขามี เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วยนะ นั่นนั่นนั่นแน่อยากได้ละเสเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้เพราะเดี๋ยวถามมาแล้วพิมพ์ตอบไม่ทันนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ใน Facebook Demonte Powder Demonte ค่ะ หรือจะเป็น ไอ จี Demonte Powder ก็ได้เนาะ ช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยก็รีบเข้าไปดูเนาะ โอเค ไปต่อกันที่งานคิ้วของเรา งานคิ้วของเราวันนี้ก็จะไปในทรงตรงกับ Cezanne นะคะ ก็จะเป็น palette ทาคิ้วนะคะ ใช้สีเข้มทำขอบคิ้วนะคะ ก็วาดเป็นทรงตรงไปหรืออยากจะแบบเป็นทรงคิ้วตัวเองก็ได้ถ้ามันลำบากก็ใช้สีอ่อนระบายที่หัวคิ้วนะคะ ตรงหัวคิ้วนี่เป็นอะไรที่ต้องระวังนิดนึงแบบ ต้องค่อยๆระบายอย่าให้มันเป็นตอนะจะได้ดูแบบไม่ดุ ดูฟุ้งๆใสๆอันยองแล้วเหลือๆก็ลาดมาหน่อยนึงทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันนะคะ เป็นอะไรที่ยากมาก <laughs> ขนาดทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่ายากเลย เออวันนั้นว่าแต่งหน้าบนรถแล้วพอดีแบบผู้ชายก็ขับรถแล้วมันมีรถแบบอะไรสักอย่างไม่รู้ก็เบรกแล้วลองวาดปากปึ๊ด <laughs> ทาลิปสติกก็ยาวไปถึงนี่ ทันใดนั้นก็หันไปมองคนข้างๆ <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรก็ จริงๆเราต้องด่าคันข้างหน้าเนาะไม่ใช่ด่าคนขับเราโอเคค่ะเขียนคิ้วเสร็จแล้วต่อจากนั้นก็ระบายขนคิ้วด้วย heavy rotation นะคะ โอ้ยมีอาการท้องร้องนี่เขียนคิ้วเสร็จแล้วต้องพักเบรกไปกินราดหน้าแป๊บ มีความมือสั่นและเลอะเทอะนิดนึงหิวข้าว โอเคก็เอาไว้ที่เท่านี้ก่อน ขออนุญาตไปกินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาต่อ มาก็ไปกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ไปที่งานตาต่อเลยแล้วกันนี่จะทาแบบเป็นโทนสีเบาๆเนาะเออก็เป็นสีที่มีอยู่นี่แหละใครมีแล้วก็ใช้ประมาณนั้นนะคะ วันนี้ใช้ Pony Mimi Box นะคะ หลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าซื้อได้จากที่ไหน บอกเลยว่าซื้อได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะที่ตัวเองซื้อมานี่แท้หรือเปล่าแต่เท่าที่ทามันก็สวยนะเออก็ลองเปิดหาในเน็ตนะเพราะว่ามันนานแล้วจำเว็บไม่ได้ว่ามันคือเว็บอะไรนะคะวันนี้ก็จะใช้โทนสีส้มนะคะ ทาที่เปลือกตาก็สองส้มนี้แล้วกัน คือเนื้อเขาก็จะมีความแบบ shimmer เบาๆมาข้างนี้มันจะดูเปลือกตาดูสว่างขึ้นกว่าข้างที่ไม่ได้ทานะคะ แต่ว่าสีมันก็จะไม่ได้ออกแบบส้มเหมือนอย่างที่เราเห็นในนี้นะ คือพอเราทาแล้วมันจะแบบจางๆ เกลี่ยๆให้มันกลืนๆเข้ากันกับผิวนะคะ เป็นบล็อกภูเขานี่แหละ ง่ายๆ จิ้มจิ้มจิ้มไปนะคะ เกลี่ยๆไป ข้างนี้ก็จะเบามือนิดนึงเพราะว่ามันมีสติกเกอร์ติดตาสองชั้น ตบด้วยสีส้มเข้มอันนี้นะคะ เติมแค่ที่หางตาวิงลงมานิดนึง นะมันก็ดูแบบ มีสีขึ้นตรงนี้สว่าง ตรงนี้ดูแบบเออเข้มขึ้นมานิดนึง มันจะเป็นงานแบบสีน้อยๆ สีเบาๆอะไรเงี้ย ส้มอ่อนส้มเข้มอะไรงี้ ก็จะมาเพิ่มให้ตาดูมีอะไรนิดนึงนะคะ ก็จะใช้สีน้ำตาลเข้ม อะไรก็ได้ที่มีอันนี้เป็นของ Canmake นะ ใช้แปรงหัวตัดนะคะ ลากหางตาลงมา ระบายให้ชิดขอบตา ก็ลากลงมานิดนึง คือมัน glitter สวยมากอะ ต่อจากนั้นก็มาที่งานดั้งนะคะ ใช้เป็น Canmake Nose Shadow Powder นะคะ งานงัดดั้งของเราใช้สีน้ำตาลนะคะ คัด ดั้งนิดนึง จากนั้นแล้วนะคะก็ทาใต้ตานะคะด้วย Beauty People นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์สิบ Diamond Coral นะคะ ก็เป็นปากกาเขียนขอบตานะคะ ก็จะเป็นรุ่นหมุน มีกบมาให้ในตัว ก็จะเขียนใต้ตานะคะ เพิ่มความแบบ สว่าง ดูแบบเหมือนเกาหลีเกาหลีแบบอากาศหนาวอะไรเงี้ย อันนี้ฝนตกหนาว ความดันขึ้นตา ก็ <laughs> จะได้ขอบตาล่างสี Diamond Coral นะคะ ก็ดูแปลกใหม่ไปอีกแบบ ก็สำหรับวันนี้ต่อขนตามานะคะ ก็จะไม่ได้ทามาสคาร่า ก็มาต่อกันที่งานอายไลเนอร์นะคะ เหมือนเดิม Heroine Make นะคะ เส้นเล็กติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ก็วาดเส้นเล็กๆชิดๆขอบตามาเลย วันนี้หางวิงลงมานะคะ ฝนตกมันเศร้าอากาศมันแบบอารมณ์คนเหงานะคะ ลากเข้ามาข้างใต้นิดนึงนะ อืม นี่ก็ได้ตาแล้วนะคะ จะแบบไม่ได้วาดสูงมากนะ เพราะว่าเราจะเหลือชั้นตาไว้นิดนึง โอ้ยอากาศน่านอนจังฝนก็จะตกแล้วนะคะ พอดีการถ่ายรูปตอนฝนตก <laughs> อารมณ์เหงาๆแต่ก็สวยๆอยู่ในห้องอะไรอย่างนี้นะ ต่อมาที่งานแก้มนะคะ ก็ใช้เป็น The Balm นะ อันนี้ก็มีสามเฉดสีให้เลือกปัดกันนะคะ ก็จะใช้เป็นสองสีนี้ผสมกันแล้วกันนะ อันนี้เรามาใสๆ เห็นไหมมันจะแบบโกโก้วิงวิง ก็ใช้สีอ่อนนะคะ แต้ม หน้าผาก อ่า หน้ามันก็จะดูแบบฉ่ำๆนะคะ ดูแบบเงาๆ ต่อกันที่งานลิปนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น Three Concept Drawing Lip Pen Kit นะคะ ก็จะใช้สีโทนส้มๆแล้วกันเนาะ สี You Got Me กับ Butter Pink นะคะ เดี๋ยวเราใช้ผสมกัน ใครปากแห้งนะคะ ทาลิปบาล์มลิปมันซะหน่อยนึง จะได้แบบลื่นๆ ทาเลย ก็ซื้อมาแล้วก็ใช้ซะหน่อยเนาะ อืม ว่ะ ตอนนี้บอกเลยว่าง่วงนอนมาก <laughs> เพราะว่าอากาศข้างนอกนี่แบบฝนจะตกอะ แล้วเวลาแบบฝนจะตกแล้วชอบง่วงนอนอะไรเงี้ย เออ ก็อาจจะแบบปลือๆนิดนึงนะเนี่ย เห็นไหม พอผ่านไปนะหน้ามันจะแบบเซ็ตเข้ากับแป้งผิวมันจะดูแบบออร่ามากยิ่งขึ้น งงมากคือแบบสีแป้งมันสีนี้นะ แต่แบบทำไมทามาแล้วแบบหน้ามันพองผ่อง แล้วนี่เราไม่ได้ทารองพื้นด้วยนะ มันแบบปรับให้เข้ากับผิวแล้วก็ทำให้หน้าเราผ่องขึ้น ก็จะเห็นได้ว่าตอนต้นคลิปที่มาเนี่ยมันจะเขอะครึงมากเลย ตอนนี้มันก็เออมันดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับดิฉันอะไรเงี้ยจริงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวหน้านี่เหลืออะไรอีกก็ไม่เหลืออะไรแล้วเดี๋ยวไปทำผมกันดีกว่าโอเคมาต่อกันในส่วนของงานผมแล้วเราก็จะไปกันทรงง่ายๆนะคะเอาเป็นถักเปียแล้วกัน จัดแพรเล็กน้อย คนนี่ถนัดแบบรัดแบบแกงถุงนะคะ <laughs> อย่ารัดแบบนั้นเดี๋ยวแกะไม่ออกนะต้องงี้ป่ะแกงถุงอ่าก็เสร็จแล้วนะคะกับทรงผมที่ไม่ได้ใช้เครื่องทำความร้อนนะคะถักเปียแบบใสๆกันไปนะคะต้อนรับหน้าฝน Rain in Rain อะไรของฉันเนี่ย <laughs> ก็เออคิดว่าเป็นลุคที่แบบง่ายๆแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหนูๆหรือว่าคนที่กำลังหัดแต่งหน้าหรือว่ามีปัญหาแบบรู้สึกว่ายังแต่งได้ไม่ค่อยสวยแต่งหน้าไม่เป็นอะไรก็ค่อยๆดูเป็นทีละสเต็ปไปนะคะมันแบบไม่ได้ง่ายหรอกแต่ก็ไม่ได้ยากแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะฝากกด subscribe ที่ YouTube ช่องนางพญาปลวกด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กันหรือว่าไปติดตามอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะน้ำฝนก็จะมีแบบแชร์นั่นแชร์นี่เรื่อยๆนะใน Facebook นางพญาปลวกค่ะหรือว่าจะแวะเข้าไปดูไลฟ์สไตล์ได้ใน ไอ จี นางพญาปลวกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เมามอยนานแล้วนะเออเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปต่อก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
맘속 비가 오면 내리는 기억에 번지는 아픔에 흠뻑 쏟아지는 너를 보다 선명했던 그 시간에 멈춘 채 추억에 젖은 채 아름다웠던 너를 그려 in the rain.
ระหว่างที่เมาส์ไปก็คงจะได้ทันแห้งพอดี ว้า ดีไซน์อะไรของนางวะ <laughs> เออเขาออกแบบให้เข้ากับรูปหน้านะคะโอเคแล้วก็จะคุยกันแบบนี้นะ ที่จริงมันก็ไม่ควรจะคุยแล้ววะควรจะนอนแล้วไหม